สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนศรีจอมทองทุกคนนะคะ ภาษาไทยวันนี้กับคุณครูนพวรรณ ธนัญชัย วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของบทที่ 2 ที่มีชื่อว่านิทานอ่านใหม่ จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถ้าเด็กๆพร้อมเรียนแล้วนะคะ ให้น้องเตรียมหนังสือขึ้นมาค่ะและเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เก่งใหญ่ เก่งเล็ก คือใคร นิทานอ่านใหม่ เล่าขาน ราชสีห์กับหนูเจือจาน เบิกบาน รอดพ้นอันตราย เด็กๆคะ เรื่องนี้สังเกตดูนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะนักเรียน ในเรื่องนี้นะคะ จะมีตัวละครหลักๆ2ตัวค่ะ นั่นก็คือตัวราชสีห์และตัวหนู เอ๊ะ คุณครูคะ แล้วตรงนี้คือชื่อใครเอ่ย เก่งใหญ่ เก่งเล็ก ตรงนี้นะคะคือตัวละครประกอบ ในวันนี้เราจะมาอ่านในเรื่องของนิทานอ่านใหม่กัน ให้น้องนักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาค่ะ และเปิดไปยังหน้าที่ 16 วันนี้นะคะเราจะอ่านหนังสือจากหน้าที่ 16 ไปจนถึงหน้าที่ 20 นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดหนังสือหน้าที่ 16 และอ่านในเรื่องไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ นี่คือเรื่องของเก่งใหญ่กับเก่งเล็ก และเพื่อนๆของเขา เก่งใหญ่เป็นเด็กชายตัวใหญ่ เก่งเล็กเป็นเด็กชายตัวเล็ก ทั้งสองชอบเล่นสนุกกับเพื่อนๆ เก่งใหญ่ชอบเล่นไล่ล่า เก่งเล็กชอบเล่นซ่อนหา เก่งใหญ่คิดว่าเขาเก่งกว่า จึงไม่อยากคบหากับเก่งเล็ก เก่งใหญ่อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อยากมีเพื่อนมาก เวลาจะทำสิ่งใดก็อยากให้ใครๆมาช่วยทำ เก่งเล็กอยากเป็นเพื่อนกับเก่งใหญ่ แต่ต้องเสียใจ เพราะเก่งใหญ่ไม่ชอบเก่งเล็ก เก่งใหญ่บอกว่า ฉันเป็นคนตัวใหญ่ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนตัวเล็ก เธอชอบเล่นแบบเด็กๆ แต่ฉันชอบเล่นแบบผู้ใหญ่ เก่งเล็กนั่งร้องไห้ คิดว่าตัวเองไม่น่าสนใจ เก่งใหญ่จึงไม่อยากเป็นเพื่อน คุณครูใจดีเดินผ่านมา เห็นเก่งเล็กจึงถามว่า ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อน เก่งเล็กบอกว่า ผมเป็นคนตัวเล็ก ไม่มีค่า ไม่มีใครอยากคบหาเป็นเพื่อนครับ คุณครูใจดีเรียกเด็กๆมารวมกันที่ใต้ต้นไม้ใบหนา และบอกว่าครูจะเล่านิทานให้ฟัง เก่งใหญ่ถามว่าวันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องอะไรครับ คุณครูใจดีบอกว่าครูจะเล่านิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู เด็กๆวิ่งกรูกันมานั่งล้อมหน้าล้อมหลัง ตั้งใจคอยฟังนิทานจากคุณครู นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ในเวลานั้นเอง หนูตัวหนึ่งขึ้นไต่ข้ามตัวราชสีห์ ราชสีห์รู้สึกตัวตื่นขึ้นกระโดดตะครุบเอาหนูตัวนั้นไว้ได้ ราชสีห์นึกโกรธจะขย้ำหนูตัวนั้นเสีย หนูจึงร้องวิงวอนว่า ข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิด อย่าเพ้อฆ่าข้าพเจ้าเสียเลย ถ้าท่านปล่อยข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าจะมิลืมคุณของท่านเลย ราชสีห์หัวร่อแล้วว่า ตัวเอ็งเล็กเท่านี้ เอ็งจะมาตอบแทนคุณเราอย่างไรได้ ว่าแล้วก็ปล่อยหนูไป อยู่มามิช้ามินาน ราชสีห์ตัวนั้นก็ไปติดบ่วงแร้วที่นายพรานเขาดักไว้ จะดิ้นรนเท่าไรก็ดิ้นไม่หลุด ราชสีห์สิ้นปัญญาลงร้องครวญครางก้องไปทั่วทั้งป่า ฝ่ายหนูตัวนั้นได้ยินเสียงราชสีห์ร้องจึงจำได้ จึงวิ่งมาปีนขึ้นไปบนคันแร้ว เอาฟันแทะเชือกขาด ให้ราชสีห์หลุดรอดพ้นจากความตายไปได้ หนูจึงร้องไปแก่ราชสีห์ว่า แต่เดิมท่านก็หัวร่อเยาะข้าพเจ้าว่าเอ็งตัวเล็กเพียงเท่านี้จะแทนคุณท่านอย่างไรได้ มาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้แทนคุณของท่าน ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก ให้เห็นประจักษ์แก่ตาท่านเองอยู่แล้ว คุณครูใจดีเล่านิทานจบแล้ว เด็กๆยังไม่ลุกไปไหน บางคนนั่งยิ้มพอใจ บางคนนั่งคิดไปตามนิทาน คุณครูใจดีอธิบายเพิ่มเติมว่า นิทานเรื่องราชสีห์กับหนู มาจากนิทานของอีสป อีสปเป็นนักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่ นิทานของอีสปมีคติสอนใจ ให้ข้อคิด ให้เราใช้ปัญญา ฟังนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูแล้ว ลองคิดดูว่าเธอได้ข้อคิดอะไร เด็กๆช่วยกันคิด ช่วยกันใช้ปัญญา เก่งเล็กก็คิด เก่งใหญ่ก็คิด ทุกคนต่างคิด เก่งใหญ่หันมาสะกิดบอกเก่งเล็กว่า ฉันคิดได้แล้ว เก่งเล็กถามเก่งใหญ่ว่า เธอคิดอะไร เก่งใหญ่พูดว่า เรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม เก่งเล็กยิ้มดีใจ เก่งใหญ่ยอมเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว คุณครูใจดียิ้มชอบใจ ถามเด็กๆว่า เธอรู้ไหมว่าเก่งใหญ่คิดอะไรได้แล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อเรื่องเราก็ได้อ่านกันจนจบไปแล้วใช่ไหมคะ ได้อ่านเนื้อเรื่องของเก่งใหญ่เก่งเล็ก ซึ่งคุณครูใจดีได้นำนิทานอีสปมาหนึ่งเรื่องที่ชื่อว่าราชสีห์กับหนู ได้นำมาให้เก่งใหญ่เก่งเล็กได้ฟังและได้คิดนะคะ ว่าควรจะปฏิบัติตนอย่างไร สุดท้ายเก่งใหญ่ก็คิดได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองทำในตอนแรกนั้นไม่ถูกต้อง เอาละค่ะเด็กๆคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ คุณครูจะสรุปให้ฟังนั่นก็คือ เราไม่ควรดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่าเราค่ะ เพราะบางทีผู้ที่ต่ำต้อยนั้นเขาก็ได้ช่วยเหลือเรา เหมือนกับ คำคมที่พูดว่า ผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมได้รับการช่วยเหลือเป็นการตอบแทน ดังนั้นการดูถูกผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเด็กๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ